ยาย่ายาย่าโอ้ยจิ้งจกจิ้งจกมาแล้วยาย่า ยาย่าเอาเถิมเขินเนี่ยยิ้มหวานยิ้มหวานเนี่ย ยิ้มหวานกันเร็ว อ่ะยาย่าทำไงยาย่าทำไง ยาย่าทำไงอ่ะ ยาย่าทำไง
โอ้สวยมาก
สวย โอ้โหสวย ไหนสวยจังเลย ไหนไหนยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานเด้ นี่ยิ้มยิ้มยิ้มกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ไหนโอ้โหสวย ตัวไหนสวย ตัวไหนสวย ไหน ตัวไหนสวยจังเลยหนึ่งสองสามอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามแป๊ะเอามาให้ยาย หนึ่งสาม แป๊ะ ถ่ายรูปหนึ่งสาม รูปหนึ่งสามแป๊ะ ไม่ถ่ายสักทีวะ อืม สวยลูกอันนี้สวยจังเลยไหน โอ้โหไหนตัวไหนสวยนะถ้าของหนูตัวนี้สวยไหมเนี่ย ถ้าของหนูสิโอ้โหตัวนี้สวยไหมยายจะถ่ายตัวนี้ไหม